ดูด่วนสถานะสีเหลือง เฮกันค่อนประเทศ สถานะเปลี่ยนแล้ว เพียงแต่รอรับ 10,000 บาทเพียงเท่านั้น เดี๋ยวเราไปเช็คกันได้เลยว่ามีสถานะเหลืองแบบใดกันบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ 13 พฤษภาคม 2563 นะครับก็มาเช็คสถานะสีเหลืองเนี่ยนะครับมีหลายคนนะครับที่ติดอยู่ที่สถานะสีเหลืองที่เป็นเครื่องหมายถูกนะครับและวันนี้นะครับก็ได้เฮกันแล้วเพราะสถานะท่านเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลตรงนี้กันได้เลยว่ามีสถานะสีเหลืองอะไรบ้างนะครับสถานะสีเหลืองน่าจะมีสักประมาณ2ถึง3แบบนะครับเดี๋ยวเราต้องไปตรวจสอบกันนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปตรวจสอบกันก็ต้องขอแจ้งข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าของเรื่องเงินเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้วันที่ 13 พฤษภาคมนะครับก็มีการโอนให้อีกนะครับประมาณ 1 ล้านคน 1 ล้านรายนะครับซึ่ง ใครที่เปลี่ยนสถานะวันนี้นะครับและบอกว่าจะมีการโอนเงินให้วันที่ 12 หรือจะมีการโอนเงินให้วันที่ 13 นะครับสำหรับใครที่บอกว่าจะมีการโอนเงินให้โดยเร็วที่สุดในวันที่ 12 เนี่ยนะครับหรือวันที่ 13 เนี่ย มันจะไม่ตรงวันนะครับอย่างเช่นบอกว่าจะโอนให้วันที่ 12 แต่อาจจะต้องรอคิวเนี่ยการโอนเนี่ยนะครับ ไป 2 วันถึง 3 วันนะครับใครที่ได้สถานะบอกว่าจะโอนให้วันนี้คือวันที่ 13 นะครับมันก็จะเลื่อนไปอีก 2 ถึง 3 วันนะครับอันนี้เป็นรูปแบบในการรอคิวอะไรต่างๆนะครับของระบบเราไม่ทิ้งกันจากที่ผมได้เคยตรวจสอบและเคยพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆนะครับพ่อพี่แม่ป้าที่ติดตามช่องผมอยู่และติดตามเพจของผมอยู่เนี่ยนะครับก็ได้ตอบปัญหาและได้พูดคุยกันตรงนี้คือสถานะมันบอกว่าเปลี่ยนและได้รับเงินวันนี้แต่จริงๆแล้วมันต้องรอไปอีก 2-3 วันเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า มีสถานะแบบใดบ้างนะครับสถานะแบบแรกนะครับนี่นะครับก็ บอกว่ายังไม่ได้เลยค่ะสถานะเปลี่ยนตั้งแต่ 23 เมษายนนะครับจริงๆแล้วสถานะนี้บอกว่า เป็นเครื่องหมายถูกสีเหลืองนะครับและบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขนะครับตรงนี้ถ้าใครที่ไม่ได้นะครับก็จะได้รับทุกวันอังคารนะครับแต่ถ้าใครมีการเปลี่ยนสถานะก่อนนะครับเป็นสีเขียวก่อนเนี่ยนะครับมันสามารถจากเหลืองตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเขียวได้เดี๋ยวดูคอมเมนต์ของอีกท่านหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับและก็มีคนคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับว่าสวัสดีค่ะคุณลวรน ขอบคุณมากค่ะที่จัดการเงินเยียวยาให้ ขอบคุณจากใจค่ะนี่นะครับสำหรับพี่ท่านนี้ก็น่าจะได้รับเงินแล้วนะครับนี่นะครับไปดูคอมเมนต์ถัดไปกันเลยนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ก็บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขเช่นกันนะครับตั้งแต่วันที่ 9 แล้วนะครับเดือน 4 นะครับ อันนี้ก็บอกว่ายังเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับมีการคอมเมนต์มาเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับสำหรับสถานะสีเหลืองเช่นกันบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับตั้งแต่วันที่ 21 แล้วนะครับตรงนี้นะครับก็พี่เขาก็คอมเมนต์มาบอกว่า เขาไปก็เงียบเลย เหมือนเดินตรวจสอบทุกวันก็เหมือนเดิมนะครับท้อแล้วค่ะนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีการคอมเมนต์เข้ามาในเพจข่าวบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็บอกว่า สู้ๆครับนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลกันได้นะครับที่เพจข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแห่งรัฐนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับนี่นะครับพี่คนนี้ได้เฮแล้วนะครับบอกว่า ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 นะครับ นี่นะครับแล้วบอกว่าโอนเงินให้วันที่ 12 ลองดูช่องข้างล่างนะครับถ้าใครที่เปลี่ยนสถานะเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วบอกว่าโอนวันที่ 12 นะครับแต่จริงๆเงินยังไม่เข้านะครับเนี่ยครับ พี่เขาก็คอมเมนต์มาเมื่อ 20 ชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่าสถานะเปลี่ยนตอนสายก็คือสายเมื่อวานนะครับวันที่ 12 นั่นแหละนะครับทีแรกเป็นสีเขียวเฉยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนมามีการแจ้งด้วยนะครับว่าเงินเนี่ยจะโอนให้ 2 เดือนเลย 10,000 บาทนะครับสถานะก็บอกว่ากำลังดำเนินการนะครับเนี่ยผลการโอนเงินบอกว่ากำลังดำเนินการนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็มาคอมเมนต์ต่อนะครับบอกว่าได้เงินแล้วหรือยังนะครับก็พี่เขาก็บอกว่ารอโอนค่ะนี่นะครับค่ะเหมือนกันเลยนะครับตามค่ะเนี่ยนะครับใครที่ได้สถานะแบบนี้วันนี้ก็เช่นกันบางคนเนี่ย บอกว่า วันที่ทำการโอนเงินเนี่ยบอกวันที่ 13 นะครับแต่วันนี้ยังไม่ได้หรอกนะครับอาจจะไปได้คืนนี้นะครับหรืออาจจะไปได้ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับตรงนี้ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่า ทางระบบเนี่ยแจ้งมาว่าวันนี้แต่เงินเนี่ยยังไม่เข้าในวันนี้ทันทีนะครับเนี่ยนะครับบางคนก็บอกว่า คอมเมนต์มาถามว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันต้องโอนวันนี้หรือเปล่านะครับก็เป็นแล้วแต่ธนาคารด้วยนะครับก็ต้องขอบอกอย่างนี้บางธนาคารโอนเร็วบางธนาคารโอนช้าหรืออาจจะเป็นที่คิวของท่านด้วยนะครับบางท่านคิวก่อนบางท่านคิวหลังอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นสถานะที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าขอทบทวนสิทธิ์กับเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินเนี่ยตรงนี้ได้รับเงินแน่นอนชัวร์ๆนะครับแต่จะเฮหรือไม่ได้เฮก็คือจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้เฮแน่นอนนะครับหรือบางคนก็ได้เฮแล้วนะครับสถานะเหลืองอยู่เลยนะครับสถานะยังเหลืองอยู่เลยเมื่อวันก่อนก็บางคนก็ได้ไปแล้วเป็นเหลืองอยู่แต่ได้รับการโอนเงินไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับหลายคนที่กำลังรอคอยความหวังอยู่นะครับเนี่ยสำหรับพี่ท่านนี้ก็เช่นกัน บอกว่ายังไม่ได้40นาทีที่แล้วเองนะครับ ในวันทำการนะครับรายการโอนเงินบอกว่าในวันที่7เดือน5อันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับท่านก็ลองนับดูวันนี้วันที่13แล้วนะครับเนี่ยนะครับยังไม่ได้เลยนะครับผลการโอนเงินบอกว่าโอนเงินสำเร็จนะครับเนี่ยแต่เงินยังไม่เข้าก็คือน่าจะ ต้องตรวจสอบแล้วแหละว่าในบัญชีเข้าหรือยังนะครับเนี่ยอันนี้เลือกเป็นช่องทางพร้อมเพย์ด้วยนะครับคอมเมนต์มาเมื่อ40นาทีนะครับก็ต้องลองไปตรวจดูนะครับว่าวันนี้น่าจะมีเงินเข้าแล้วนะครับสำหรับ รูปแบบแบบนี้นะครับก็จะเป็นสีเหลืองนั่นแหละแล้วก็มากลายเป็นสีเขียวนะครับกลายเป็นสีเขียวปุ๊บบอกแจ้งมาเลยว่าได้รับการโอนเงินวันที่เท่าไหร่นะครับแต่ยังไม่เข้าสำหรับพี่คนนี้ก็ยังไม่เข้านะครับสถานะในเว็บเนี่ยบอกว่าโอนสำเร็จแล้วนะครับก็ต้องไปเช็คเงินแล้วแหละทีเนี้ยนะครับต้องไปเช็คยอดเงินแล้วแหละว่ามันเข้ามาแล้วหรือยังนะครับ สำหรับสถานะถัดไปคอมเมนต์ถัดไปนะครับก็บอกว่าแบบนี้เงินเข้าตอนไหนหรอคะ รอมา2เดือนแล้วก็คือตั้งแต่วันที่27นะครับตรงนี้บางคนรอมา2เดือนหมายความว่าตั้งแต่ลงทะเบียนนับมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็นับเวลาไปเหอะนะครับน่าจะเป็นถึง2เดือนก็มีนะครับบางคนเนี่ยถึง2เดือนแน่นอนนะครับแต่สถานะที่บอกอย่างที่บอกนะครับเป็นสีเหลืองติ๊กถูกเนี่ยนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขอันนี้ท่านได้แน่นอนนะครับอันนี้ท่านได้แน่นอนแต่ที่อย่างที่บอกเลยครับรอคิวแล้วก็รอระบบจัดการโอนเงินเข้าในบัญชีให้นั่นเองนะครับถ้าวันนี้ไม่ได้นะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับแต่หลายคนเนี่ยก็ได้รับกันไปแล้วนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับค่อนประเทศนะครับก็ได้เฮกันในวันนี้แต่เฮเนี่ยคือสถานะเปลี่ยนนะครับแต่เงินยังไม่เข้านะครับจากที่บอกไปนะครับเงินถ้าสถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยอาจจะต้องรอก่อนนะครับและจากที่ได้ออกข่าวไปทางทีวีนะครับจากที่ได้ออกข่าวไปทางกรม ประชาสัมพันธ์ที่มีการยื่นร้องเรียนข้อมูลนะครับสำหรับในเรื่อง การร้องเรียนเรื่องการเยียวยา 5,000 บาทตรงเนี้ยหลายคนก็บอกว่า มีการแจ้งมาจากกระทรวงการคลังท่านลวรณบอกว่าจะมีการโอนให้ทุกวันอังคารสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงข้อมูลเลขบัญชี แต่ก็เลยวันอังคารมาแล้วก็ยังไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องรอวันอังคารหน้านะครับถ้าเป็นไปอย่างที่ท่านลวรณได้แจ้งออกมาเนี่ยทางสื่อต่างๆทางทีวีทาง Facebook นะครับแฟนเพจอะไรต่างๆของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับก็ต้องรออีกนะครับให้ไปรอยันถึงวันที่อังคารหน้าเลยกันเลยทีเดียวนะครับถ้านับไปก็คืออีก1วัน2วัน3วัน4วัน5วัน6วันนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละครับอีกอาทิตย์หนึ่งกว่าจะถึงวันอังคารหน้านะครับเพราะวันนี้เพิ่งจะผ่านวันอังคารมาแค่1วันนะครับตรงนี้ก็ต้องขอทำความเข้าใจกับทุกๆท่านด้วยนะครับหลายคนก็ได้เฮกันแล้วนะครับก็ต้องขอดีใจด้วยนะครับหลายคน ยังรออยู่แต่ว่า มันสถานะบอกว่าชัวร์แล้วแน่นอนได้ตังค์แน่ๆแต่หลายคนก็ โอ้โหมันช้าจริงๆนะครับตรงนี้ก็ ต้องทำใจนะครับทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับตรงนี้เราจะไปปรับไปเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้ต้องรออย่างเดียวนะครับใครถามนายเอกมานายเอกก็บอกว่าถ้าเป็นสถานะนี้เหลืองแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกท่านได้ 100% นะครับแต่ท่านต้องรอการโอนนั่นแหละนะครับอันนี้แหละนะครับที่มันทำให้หลายคนนะครับ บางคนก็สงสัยนะครับว่าสีเหลืองแล้วมันจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องขอตอบเลยว่าถ้าเป็นสีเหลืองติ๊กถูกเนี่ยได้แน่นอนแต่รอการโอนนั่นเองสรุปง่ายๆเลยนะครับบางคนได้วันนี้ไปแล้วบางคนได้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อาจจะได้เฮกันอีกหลายท่านนะพรุ่งนี้ก็จะมีการโอนอีกนะครับ จำนวนเกือบล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ข่าวนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนต้องสู้ต่อไปรอกันต่อไปคอยเช็คสถานะเช็คข่าวสารกันอยู่ตลอดนะครับเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงระบบอะไรได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับก็เพียงแต่รอเงินอย่างเดียวนะครับเงินเป็นของท่านแล้วนั่นเองนะครับจากที่ได้พูดไปข้างต้นทั้งหมดเลยนะครับได้กราบเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านมาณตรงนี้เลยนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้อย่างจริงจังเลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ